สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก สี่ ล้อป้ายเล็กไม่ติดเวลาเข้าใหม่หนึ่งคันครับเป็นรถบรรทุก สี่ ล้อ MITSUBISHI CANTER GUTS รหัสคัสซี เอ็ม เอ็ม ที เอฟ บี ห้าหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ ซี รหัสเครื่องยนต์ สี่ เอ็ม สี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ แรง เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ รถห้างแท้ครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รถสวยเดิมบางครับ ภายในสวยครบ ระบบแอร์มีครับ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ ช่วงล่างใหญ่ แหนบหน้า หลังเพลาลอยครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สาม เมตร จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลา เครื่องดีครับ เครื่องดีสมบูรณ์เลยครับ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้น เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีเต็ม หากเพื่อนๆสนใจรถบรรทุก สี่ ล้อป้ายเล็กไม่ติดเวลาไว้ใช้งาน คันนี้ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ